สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ฉันชื่อเอ
ชื่ออะไร
ชื่อจัน
อ๋อ ฟังชื่อก็ไม่ชัดเลยไป พาเที่ยวบ้าน ตามมงคลเนาะมา มาทางนี้มาทางนี้ มาทางนี้เนี่ยพาเข้าไปนี่นี่ นี่บ้านตามงคลนะครับ โอ้โหกว้างนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็มีโรงเรือนนะครับเนี่ย ครับ ไปเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดนะครับ วิถีชนบทไปพาไปนี่เนี่ยไปดูนี่ก่อน ไปดูนี่ก่อน ไปดูผักแล้วเข้าไปดูผัก เข้าไป อ่าเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นที่นอนนะครับเป็นที่นอนแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยไปเข้าไป ครับ สวัสดีครับนานาง ปลูกอะไรด้วยนี่ปลูกอะไรด้วย
ปลูกแต่น้ำมันไม่ถึงมันตายเลยปะ
น้ำมีถึงเนาะ น้ำแห้งหมดเลยเนาะ อ่ามีต้นหอมนะครับนี่ต้นหอม
ไม่มี
นี่ต้นหอม
พักไม่งาม
ต้นหอม ผักไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะครับงวดนี้ เพราะแล้งจัดเลยไม่ค่อยมีน้ำ
ตัวที่จะด้วย
มีน้ำลดมัน
อ่ามีอะไรชี้บอกด้วยนะต้นอะไรเนี่ยข้างหน้านะ
ตัวสีเขียว
ต้นอะไรอ่า ต้นอะไร
ตัว
ไม้ไผ่
อันนี้มันดอกอะไรครับนี่ดอกอะไรมันจิ้มได้ไหมนี่ นี่
ใส่ห่อยาวสิมันก็
อืมใส่ท่อยาวไปใช่ไหม อ่า
ยาวดิเวลามันเก่ง
รดน้ำแล้วนะครับนี่รดน้ำ
เก่งลงไปนู่น ไม่ได้เก่งปลูกผัก
ครับ
ตะเลิดผัก
นี่ครับมาดูวิถีชนบทนะครับอยู่กันอย่างนี้แหละครับ มีความสุขกับการปลูกต้นไม้ปลูกผัก ปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้มีทุกอย่างมีพริกก็มีนะครับนี่พริก
ไม่มีเงินทำใด
ครับ เนี่ยบ่อน้ำก็มีอยู่นี่ บ่อน้ำอันนี้บ่อเรายังมีอยู่ เนาะ บ่อเรามีอยู่เนาะ ใช่ไหมโตเต้
ใช่
อ่าบ่อน้ำเรามีอยู่อันนี้
ถ้าเดียวนี้ก็ได้
อ๋อน้ำยังมีอยู่นี่ได้อยู่นี่ มีกองฟางด้านโน้นอีก สุดยอดสุดยอดเนี่ยมีบ่อน้ำอยู่ โอ้มี ด้านโน้นด้วยนะครับ
เห็น
อืม นี่ครับ อืมไป ของเราถึงไหนเนี่ย นั่นนางเขตนี่ เขตนู้นด้านโน้นเลยใช่ไหม
โอ้ด้าน
อ๋อด้านนู้นเลยเนี่ย
โอ้โหด้านนู้นด้วย
บ่อนี่ล่ะบ่อตรงนี้ล่ะเลยบ่อเราไปนี่
โอ้ด้านนี้
บ่อย
เลย
มาเดียวกันนี่แหละแต่ว่านี่มัน มันที่ปูนมาแต่นู้น
อ๋ออ๋อ
แต่หลายก็หลุด
อ๋ออ๋อได้นู่นไปเนาะอ๋ออ๋อ
แค่ตรง
ครับ
แต่ตรงนี้มัน
ครับ สวยงามสวยงาม
เอาดู
สวยงาม นี่เป็นดาราได้เลยนะคนเนี้ยไปทีนี้จะอยู่ไหนอยู่นี่หรือจะไปนู่น
ไปจนนู้น
ไปโน่นไป ไปเล่นกับโซดาใช่ไหม โอ้ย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  <laughs> ไปเล่นกับโซดาเนาะ ตอนนี้ไปบ้านโซดานะครับผมค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดินอยู่แอบกองฟางก่อนแอบกองฟางก่อน อยู่ตรงกองฟางก่อนเร็ว action หน่อยนี่ตรงนี้ เออ action หน่อย นี่แหละครับกองฟางโอ้ยงามมากเลยไปเลยทีนี้ ไปเลยไปเลย โอเคเลยวันนี้ได้มาเที่ยวกันแล้วนะครับ